ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่มีสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศได้จัดการประชุมสมัยพิเศษลงมติระงับการเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ของรัสเซีย ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องและการผลักดันของชาติตะวันตกเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติลงมติสนับสนุนร่างข้อมติดังกล่าว เก้าสิบสาม เสียง และคัดค้าน ยี่สิบสี่ เสียง โดยประเทศที่คัดค้านอาทิรัสเซีย จีน ลาว เวียดนาม อิหร่าน คาซัคสถาน เบลารุส และหลายประเทศในแอฟริกา การลงมติในครั้งนี้มีประเทศที่งดออกเสียง ห้าสิบแปด ประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ขณะที่ท่าทีของชาติอาเซียน สิบ ประเทศเสียงแตกออกเป็น สาม ฝ่าย เมียนมา ฟิลิปปินส์ เห็นชอบมติระงับสมาชิกภาพรัสเซีย ส่วนลาวเวียดนามไม่เห็นชอบ ขณะที่ไทย กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไน งดออกเสียง ทั้งนี้การเป็นสมาชิกคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติซึ่งอยู่ที่เจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะต้องผ่านการเลือกตั้งจากสมัชชาใหญ่ ยู เอ็น ตามกำหนดเดิม รัสเซียเป็นสมาชิกคณะมนตรีดังกล่าวได้จนถึงสิ้นปีหน้า ที่ผ่านมารัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ความรุนแรงเกินขอบเขตและความโหดเหี้ยมในยูเครน โดยกล่าวว่ามีการปล่อยข่าวเท็จ และว่าความโหดร้ายที่เห็นอาจจะเป็นการกระทำจากฝ่ายยูเครนเพื่อสร้างผลร้ายต่อรัสเซีย หลังการลงมติรองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติเกนาดี คุสมินเผยว่า รัสเซียตัดสินใจเองแล้วที่จะยุติความเป็นสมาชิกในคณะมนตรีดังกล่าว ซึ่งผลโหวตครั้งนี้รัสเซียมองว่าเป็นเกมการเมือง มีเรื่องการเมืองเป็นแรงผลักดัน สำหรับ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ก่อตั้งเมื่อปี สองพันหก และเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เคยมีการระงับสมาชิกภาพของลิเบียมาแล้วครั้งหนึ่ง ระหว่างเกิดการลุกฮือโค่นอดีตผู้นำโมฮัมหมัดกัดดาฟี